สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันพี่จำปีครับ เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า มีคนมาบอกเลขเพิ่น เพิ่นก็เลยเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับความฝันมันก็คือความฝันครับ เอามาแบ่งปันกันส่วนที่ถือส่วนที่ถือเลขหรือบ่ถืออันนี้บ่าวหน่องก็กำหนดให้บ่ได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนำเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ครับผม คันบ่ถือก็อย่าว่ากันครับผม มันก็บ่มีผู้ใด ฝันแม่นทุกคน แล้วก็บ่มีผู้ใดฝันแม่นทุกงวดนะครับก็อาจจะแม่นเป็นบางงวดบางงวดอาจจะบ่แม่น ก็ฟังไว้นานาจิตตังนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือว่าล่ะ เฮาก็สิเฮ็ดให้ถูกใจไผทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ บางคนก็ ถามมาว่าคันฝันบ่เข้าคันฝันบ่แม่นอย่ามาเว้าอย่ามา เว้าสู่ฟัง มันก็สิจังไดเนาะครับเนาะ ขนาดผู้เขาให้เลขแม่นๆแท้ๆว่าเก่งๆเลขบ่เข้าก็ยังมีหลาย มื้อนี้ครับ เลขพี่จำปีครับ เพิ่นฝันเมื่อคืนเพิ่นบอกว่า เพิ่นได้ยินเสียงคนเว้า แต่ว่า อัน สิเป็นผีกับบ่ผีเพิ่นว่า แต่ว่ามันมาแต่หัวเพิ่นว่า เพิ่นมามันว่ามาแต่หัว หัวนี่ มันมาอยู่ในมือเลยเด้เพิ่นว่า แต่มันบ่ตายเอ้ยมันมันยังเว้าได้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าผีหัวขาดเพิ่นว่าผีหัวขาด มันมาอยู่ในมือเอื้อยเบาเพิ่นว่า มันบอกเลขไหม มันบอกมันบอกเลขว่าอันห้าศูนย์มันว่า เอื้อยก็เลยว่าเอื้อยสิเชื่อมันดีบ่นอว่าซั่น มันแต่ว่า มันมาอยู่ในมือเพิ่นว่าจังซี่นะ แต่คันเว้าในมือ มือก็เป็นหาอยู่เด้ล่ะเบา หัวก็หาได้เด้ แล้วก็ คนตายน่ะก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าเป็นเอื้อยตี เอื้อยก็ตีหาศูนย์ศูนย์หาอยู่ได้ล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวบ่าวสิตีคือเอื้อยบ่เพิ่นว่า ผีหัวขาดบอกเลขครับผม เล่าก็ว่าห่วย แนวนี้ก็มีตัวนี้แล้วว่ะ เออคนเฮานับมือไปแห่งฝันแปลกๆไปเพิ่นว่า บ่าวน้องก็ว่าก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งดา เอื้อยซื้อไว้แล้วล่ะเพิ่นว่าเอื้อยซื้อไว้แล้วเอื้อยก็เลยได้มาบอกให้เจ้าฟังเอื้อยซื้อ ห้าศูนย์แต่ว่าเลขที่เอื้อยยังมักอยู่ในใจตอนนี้ก็คือ สามห้าศูนย์ บ่ฮู้ว่าว่าเป็นหยังจังมักตัวนี้มักแฮง สามห้าศูนย์นี่ เพิ่นก็เลยว่าบ่าวลองซื้อติดไว้เนี่ยก็ได้อยู่นะ ซื้อติดไว้จักห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็ได้ดอกเด้อเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ว่าบ่ยากครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลองซื้อไว้ซื้อไว้พอได้ลุ้น สามห้าศูนย์ครับเลขคนฝันมักแฮงแต่เพิ่นบ่ได้บอกหยังบ่าวหน่องเด้เพิ่นบ่ได้บอกอายุว่าเพิ่นอายุเท่าใดแต่เพิ่นบอกแค่ว่าผีหัวขาดมาบอกเลขเพิ่นห้าศูนย์ว่าซั่น เพิ่นก็ยังว่ามันสิเป็นตาเสือใดบ่ล่ะเพิ่นว่า เราเรา ก็ลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นซื้อไว้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เพิ่นก็ลองเสี่ยงเบิ่งคือกันล่ะครับสิถือหรือบ่ถืออันนี้ก็ บอกบ่ได้แล้วครับฝันเพิ่นสั้นๆนี่ล่ะครับ เพิ่นบอกว่าผีหัวขาดมาบอก อันเลขเพิ่นผีมันอยู่ในมือหัวผีน่ะมันอยู่ในมือเพิ่น มันมาอยู่ในมือแต่ว่าเราว่า มันฝังอยู่ในมือเลยเด้เราว่ามันบ่แม่นว่าเป็นหัวแล้วมาวางนี่ อันหนังคอมันมันฝังอยู่ในมือเอื้อยเลยเพิ่นว่า สลัดจังได๋มันก็บ่หลุดเพราะว่ามันฝังเป็นเนื้อเดียวกันเลยเพิ่นว่า แล้วก็ว่าเออมันก็แปลกดีเพิ่นว่าเอาลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขฝันผีจำปีครับผมผีหัวขาดฮ้องบอกเลขครับ เม็ดเดียวตัวเดียวห้าศูนย์ แต่ว่าเพิ่นมักนั่นก็คือสามศูนย์ สามห้าศูนย์เลขเพิ่นมักแห้งคือสามห้าศูนย์ อันนี้เลขคนฝันมักครับ มักบ่มักนำเพิ่นกันลองพิจารณาเอา สามศูนย์มันออกแล้ว เหลือห้าศูนย์ กับห้าสามยังบ่ทันออก ก็ลองมาครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกครับผมฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บ่าวหนองย้ำนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำมักว่ามักก็ อยู่ที่ดุลพินิจแหละครับ ลองครับผีหัวขาดบอกเลขครับเม็ดเดียวห้าศูนย์ครับแต่คนฝันมัก สามห้าศูนย์ มื้อนี้ไปไสบ่ได้ครับฝนตก ฝนตกครับไปไสบ่ได้ จังไดก็บ่เป็นหยังวันที่สามสิบเอ็ดเฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับเนาะ โชคดวง ของแต่ละคนมันบ่คือกันครับบางคน อาจสิมักเลขตัวนี้อาจสิบ่เข้าก็ได้บางคนบ่มักเลขตัวนี้เลยเลขอาจสิเข้าก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับ บ่าวหน่องก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปสรุปโค้งสุดท้ายให้อยู่ศาลแม่ฮันนี่เพราะว่าตอนแรกว่าสิไปศาลแม่ฮันนี่ล่ะบัดนี้ฝนตกครับ ไปก็นั่งมันก็ลำบากเนาะนั่งมันก็ลำบากก็เลย มันลำบาก ก็เลยบ่ทันได้ไปก็อาจสิไปอยู่ครับเดี๋ยว ไปค่ำๆเลขโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องสรุปเลขของบ่าวหน่องให้เพราะว่าหลายคนมาถามว่าอันบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้แน่บ่าวหน่องคือบ่สรุปเลขเจ้าของ เพิ่นว่า เลขเจ้าของช่องนั่นล่ะสำคัญ แต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเขาบ่ว่า บ่ว่ากันขอแต่ว่าให้สรุปเลขโค้งสุดท้ายของเจ้าของช่องมาให้เนี่ยได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้ว่า บ่าวหน่องมักตัวใด บ่าวหน่องซื้อตัวใด ก็มีทั้งซื้อได้แล้วก็ซื้อบ่ได้แล้วก็มีทั้งเลขอั้นแล้วก็เลขบ่อั้น แต่ในงวดนี้เราก็มารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับ ฝันผีจำปีครับผีหัวขาดฮ้องบอกเลขครับ เม็ดเดียวห้าศูนย์ แต่คนฝันมักสามห้าศูนย์ครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่ง งวดว่ามันออกห้าสามศูนย์ เพิ่นสิซื้อตัวกลับมัน สามห้าศูนย์แล้วมันมาตรงกับเลขความฝันกับที่เพิ่นฝัน จะได้กัน ลองพิจารณาเอา บ่าวน้องกัน เดี๋ยวสิฟ้าวคลิปลงให้เบิ่งเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าคนนี่ล่ะ ขันท่านเด้ขันลงท่านเหลือประมาณสี่ห้าคนนี่ล่ะที่ยังบ่ทันได้อัด จะได้กันคอยติดตามครับสิลงให้เบิดเบิดเบิดสุคนนั่นล่ะบ่จงไว้ดอก จังได๋ก็มื้อนี้งวดนี้ งวดที่สามสิบเอ็ดก่อนสิเข้าพรรษาครับเฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน เข้าพรรษานี่ก็ ผู้ใด งดเหล้า หรือว่า งดสิ่งบ่ดี ก็งดได้ครับในวันเข้าพรรษาแต่ผู้ใดที่งดอยู่แล้วก็ดีใจนำครับเฮ็ดต่อไปแต่บ่าวหน่องก็ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดได้บ่ก็อดแน่กินแน่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์คนครับ จังใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวคลิปลงให้เบิ่งครับเอาลงให้เบิ่งเอาลงให้เบิ่งเบิ่งทันบ่ทันกันอย่าว่ากันเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิว่าโอ้ยบ่าวหน่องหมดมือไก่คือสิอันเลขคือสิออกนำแต่ว่าซั่นคือสิลงหลายคลิปแต่ว่าซั่นมันก็สิ ไอ้ฟ้าวลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จังใดก็มารับโชคไปนำกันทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เดี๋ยวสิไปตามต่ออยู่ศาลแม่ฮันนี่นำเพื่อ เพิ่นมีคนมาขอเนาะครับเนาะเพื่อเฮาได้โชคไปนำเพิ่น มื้อนี้งวดนี้ก็ยังบ่ได้ไปถามเลขอันผู้เพิ่นอยู่ศาลแม่ฮันนี่เลยบ่ได้ถามพวกคนเลยครับอาจารย์ท็อปเจแพท ลุงไหมไปเฮียนก็ยังบ่ได้ไปถามจะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ